อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้สลัดนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องเตรียมย้ายนะคะ ย้ายสลัดนะคะ ใส่ใน เขาเรียกว่าถ้วยที่ใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อให้เขาโตนิดหน่อยแล้วก็ไปลงดินนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผักบุ้งเย็นตาโฟนะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็ผักชีค่ะ ผักชีก็เดี๋ยวรอเขาโต อันนั้นโตแล้วนะคะ ต้องเตรียมย้ายต้นกล้า อันนี้ผักชีลาวนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวเยอะหน่อยเพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนนะคะ ฝากปลูกนะคะ อันนี้ก็สลัดค่ะ เดี๋ยวเตรียมย้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นใบเขาเรียกว่าอะไรอะใบโหระพาฝรั่งที่เขาไปทำพาสต้านะคะ แล้วก็ อันนี้ใบแมงลักค่ะ ใบแมงลัก ส่วนกะเพราก็กำลังงอกประมาณนี้ค่ะ อยู่ในเฮาส์นะคะ ส่วนอันนั้นผักอะไรเนาะ น่าจะผักชีนี่แหละค่ะ มันเหลืออยู่นิดนึง อ๋อ อันนี้ผักขึ้นฉ่ายนะคะ กำลังงอกนะคะ ขึ้นฉ่าย นี่นะคะ